สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องพรานหมีครับผม วันนี้ผมพาออกหมายครับ นู่นครับ เป็นหมายอ่าง อ่างเก็บน้ำครับ ครัวคลองใหญ่ครับ จังหวัดระยองครับผมผมจะพาท่านผู้ชมไปยิงอยู่ท้ายๆอ่างเลยครับ ป่าปาล์มครับเป็นหมายป่าปาล์ม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานหมีด้วยนะครับ มากับเจ้านี่เลยครับ กระบอกเดิมครับผม ทรงกำคอครับ ไปครับ ไปรุ่นไปชมด้วยกัน ว่าเราจะมีตัวมีแต้มกลับบ้านหรือเปล่า ไปครับผม โดนไหม อุ้ยอุ้ยโดนครับโดนครับอุ้ยไซส์โตครับ นึกว่าจะไม่โดน ปลานิลครับเป็นปลานิลครับผม ดูครับอุ้ยตัวใหญ่ครับผม มาแล้วครับตัวแรกครับเช้านี้ ดูครับโอ้ยไซโลครับตัวนี้ ดูครับท่านผู้ชม อุ้ย มีโลครับตัวนี้ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม สภาพหมายมองยากหน่อยครับผม น้ำมันขุ่นครับมันอยู่ในร่องปาล์ม นู่นครับอ่างใหญ่ มาครับ มาแล้วครับ มันลอยลึกครับมองยากครับผม ลองดูดิโดนไหม โอ้โดนครับโดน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 อุ้ยโดนแล้วครับผม โดนครับ มาแล้วครับแต้มที่สอง นู่นครับ อุ้ย มาแล้วครับผมแต้มที่สองครับ ไซส์ดีครับไซส์ดีตัวนี้ เล็กกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาอ่างใหญ่เลยครับครัวคลองใหญ่ อยู่ฝั่งป่าปาล์มฝั่ง ป่าลำไยครับผมดูครับ โอ้ย ครึ่งโลครับ ไซส์นี้ แต้มที่สองแล้วครับ อืมลงไปแล้วครับ ลองดูดิ ไม่ถูก ไปครับย้ายหมายก่อน ย้ายแต่ละทีนี่ครับต้องพกมาด้วย บันไดครับ <laughs> ไม่มีที่นั่งเลย ต้องเอาบันไดมาด้วยครับ น้ำตรงนู้นมันมองยากครับน้ำมันขุ่นเกิน ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายหน้า สรุปได้แค่สองตัวนะครับ นี่ครับ นั่งไม่ได้ครับเขากวนครับเขาลงน้ำครับเนี่ย ควายครับผม <laughs> เขาลงน้ำ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพันหมีด้วยนะครับสวัสดีครับ